มีหลายคนถามมาว่าป่าหิมพานต์มีจริงไหมมาฟังคำตอบจากคลิปนี้กัน ป่าหิมพานต์นั้นมีจริงเป็นภพละเอียดที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าอยู่ที่สวรรค์ชั้นล่างสุดก็คือสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา ป่าหิมพานต์เปรียบเหมือนอุทยานขนาดใหญ่ของสวรรค์มีต้นไม้ดอกไม้ที่สวยงามมากมียอดเขา 84,000 ยอดมีแม่น้ำ5สายมีสระขนาดใหญ่อยู่ถึง7สระสระอโนดาตที่เราอาจจะเคยได้ยินก็อยู่ที่นี่ด้วย เทวดาชั้นกลางเช่นครุฑนาคยักษ์คนธรรพ์วิทยาธรอาศัยอยู่ที่ป่าหิมพานต์รวมทั้งกินนรกินรีและสัตว์แปลกๆหลายชนิดเช่นตีนราชสีห์ไกรสรราชสีห์นาคราชสีห์และโคชสีห์เป็นต้น และยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่อยู่ที่ป่าหิมพานต์นั่นก็คือต้นมักกะลีผลที่ออกผลเป็นนารีหรือเรียกว่านารีผลซึ่งเป็นที่หมายปองของเทวดาหลายจำพวกเช่นคนธรรพ์วิทยาธรเป็นต้น นี่เป็นเรื่องราวของป่าหิมพานต์ก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยคลายความสงสัยให้กับพวกเราหลายๆคนฝากแชร์คลิปนี้เป็นธรรมทานกันด้วยนะขอเจริญพร